สวัสดี FC ช่างศักดิ์ ชาแนล นะครับ ทั้งในประเทศและก็ ต่างประเทศนะครับ ทั้ง 3 ช่องทาง นะครับ บ้านแดงบ้านฟ้านะครับ แล้วก็บ้านต่อ นะครับสำหรับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆ FC ทุกท่าน นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ ในงานรถยุค 90 นะครับ วันนี้ก็จะพามาชม Hilux นะครับ Hilux ไมตี้ X นะครับ Hilux ไมตี้ X ซึ่ง เป็นงานปะผุ นะครับปะผุแปลงหน้าโป่งหน้าโป่งหลัง นะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ย <coughs> ไมตี้ X ตัวนี้ นะครับ ตัวสี่ขอเนี่ย นะครับ มันก็จะ เป็นรถมาจากญี่ปุ่น นะครับรถมาจากญี่ปุ่นตัวกระบะ นะครับ ตามบ้านเรา นะครับยังไม่มี นะครับ มันจะเป็นรถ กระบะช่วงสั้นนะครับ กระบะช่วงสั้น ทีนี้สี่ขอแท้นะครับนี่มาจากนอกเลย นะครับ ตอนนี้ก็กำลังไล่ ปะผุ นะครับ ไล่ปะผุอยู่ นะครับ ทุกวันนี้นะครับ งานปะผุแบบนี้เนี่ยก็ หายาก นะครับ ไม่ใช่ว่าหาดูยากนะครับ หาคนทำยาก <laughs> หาคนทำยาก โอ้ยยังกินเนาะเขานะ
โอ้ยเอาของให้พอครับผม
โอ้สร้างเพขึ้นมาส่งเขา สร้างเพมาส่งเขาพออ่ะมันก็หาคนทำยาก นะครับ เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้นะครับ ใครจะมานั่งปะผุ รถพวกนี้ นะครับ ถ้าใจไม่รักจริงๆ ตีโป่งหลังนะฮะทุกคน ตีโป่งหลัง นะผมจะตีให้ใกล้เคียงกับ ของเดิมให้มากที่สุดนะครับ นี่จะเป็นโป่งหน้างานไต้หวัน งานเทียบเคียง นะครับนี่งานเทียบเคียง ตัวยากมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวยากมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ <coughs> ผมตัด ออกมาก่อนนะครับ ตัดออกมาแล้วค่อย ตั้งทรง นะครับ ใช้เหล็กเชื่อมไว้แล้วก็ตั้งทรงให้มันได้ก่อน นะครับ เมื่อกี้นี้ลูกค้าก็มาดูแล้วนะครับ ก็ตามใจช่างเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยได้ทำนะครับ งานตีโป่งหรอกนะครับ นานๆจะมีทีนะครับ ก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครมีวิธีทำที่ดีกว่านี้ นะครับ ก็ คอมเมนต์ ลงคลิปให้ช่างศักดิ์ดูด้วย นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัดออกมายื่นออกมานะครับ จะมีตัวนี้จะมีสัน ตัวนี้นะผมจะเอาตกไว้ช่วงประมาณนี้นะ สันเดิม แล้วก็จะทำเป็นโป่งออกมานะครับ ตัว curve นะครับ curve ด้านล่าง นะครับ curve ก็จะ slope นิดนึง ตัวนี้ไม่แน่ใจว่า โป่งเยอะไปหรือเปล่านะครับ แต่ ผมดูแล้วเนี่ยมัน ออกมาสักประมาณนิ้วครึ่ง กำลังสวย นะครับ นิ้วครึ่งกำลังสวยนี่งานมันยังไม่เสร็จนะครับ งานมันยังไม่เสร็จ ก็จะเอาคร่าวๆก่อนนะครับ ส่วนด้านหน้า เนี่ยนะครับ มันจะมี พลาสติกนะครับพลาสติกปิดตรงนี้อีกต้องเอาพลาสติกมาลอง ต้องดูพลาสติกด้วยนะครับ ถ้ามีพลาสติกมาให้เร็วเนี่ย จะรู้เลยว่าโป่งของเราเนี่ย นะครับ มันจะอ้วนขนาดไหน อันนี้ลูกค้าใส่พลาสติกด้วยนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ใส่พลาสติกนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ใส่พลาสติกเนี่ย นะครับ เราก็ตีขึ้นทรงให้มัน curve ๆให้มันมนๆเท่ๆไปเลยนะครับ แต่ถ้ามีพลาสติกก็ต้องรอพลาสติกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ เก็บงาน จากตัวพลาสติกครอบ นะครับว่ามันอ้วนขนาดไหน มันสวยขนาดไหนก็ต้องไล่ทรงไปเรื่อยๆ นะครับ ไล่ทรงไปเรื่อยๆด้านในก็ ผุหมดนะครับนี่ ผุเยอะนะครับ ถามว่าผุเยอะนะ ผุเยอะมากคันนี้ นะครับ พื้นพวกนี้เนี่ยปะมาเคยปะมาแล้วนั่นนะ เคยปะมาแล้วก็ต้องไล่ตี ลูกฟูกขึ้นใหม่ นะครับ ไล่ตีลูกฟูกขึ้นใหม่ รายละเอียดเยอะนะครับ ทุกคน สำหรับงานปะผุไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ธรรมดา นะครับ เป็นงานที่ ละเอียด จริง ๆ นะครับ เป็นงานที่ละเอียดจริง ๆ ถ้าใจไม่รักนะครับ เหมือน พี่ๆคอมเมนต์เข้ามาถ้าใจไม่รัก มันก็ทำไม่ได้นะครับ แต่ถามว่าผมชอบไหม ผมก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอกงานพวกนี้นะครับนี่เป็นงาน FC ครับเป็นงาน FC ช่างศักดิ์นะครับ เอามาให้ทำนะครับ ก็ ทำไปนะครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจน นะครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนเนี่ย ถ้าไม่โป่งนะครับ มันจะแฟบๆแบบนี้นะครับ มันจะแฟบๆแบบนี้ แต่ถ้าโป่งเราก็จะตีให้มัน curve ออกมา เวลาไปใส่ล้อล้น นะครับล้อล้นล้ออะไรมันก็จะได้สวย นี่ฝั่งนี้มันไม่โป่งยังไม่ได้ตีครับ ดูเทียบกับฝั่งนี้ นะครับดูเทียบกับฝั่งนี้ก็จะโป่งๆป่องๆนิดนึง แต่มันยังไม่เข้าที่หรอกนะครับเดี๋ยวมาดูหัว นะครับ เปลี่ยนบังโคลน นะครับซ้ายขวานะครับ ล่อง นี่งานไต้หวัน ล่องไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าเอา บังโคลนมาให้ใหม่อยู่นะครับนี่ เอาบังโคลนที่ติดกับหัวมาให้เดี๋ยวผมจะ เอาบังโคลนตัวเนี้ยนะครับทาบดู ถ้าร่องมันได้นะครับร่องมันได้ก็จะตัดเอาบังโคลนตัวนี้เชื่อมต่อ กับ บังโคลนตัวใหม่เพราะว่าตัวใหม่มันเป็นตัวโป่ง นะครับ ตัวใหม่เขาทำเป็นตัวโป่งโป่งหน้าโป่งหลัง นะครับโป่งหน้าโป่งหลัง นะครับสี่ขอนี่ก็จะ ตัด ชิ้นงานตัวนี้ทิ้งนะครับ ตัดทิ้งยาวนี่เลย นะครับ ตัดทิ้งยาวนี่เลย แล้วค่อยไล่เชื่อมใหม่ นะครับ ไล่เชื่อมใหม่ นะครับ ก็เป็นงาน DIY นะครับ งาน DIY มาดูห้องเครื่อง <coughs> นะครับ ทุกคน ห้องเครื่องก็ปิดนะครับ ปิดรู ปิดรูหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวนะผมขออนุญาต ค้ำฝากระโปรงนิดนึง นี่มาดูกัน ข้างล่างก็ ในห้องเครื่องเหลือไว้แค่ หม้อลมเบรก ปั๊มคลัตช์เบรกมือ แกนพวงมาลัยที่เหลืออุดหมดเลย อุดเก็บ ตัวนี้ก็คันชักปัดน้ำฝนเหลือไว้นะครับที่เหลือ รูสายไฟอุดรูแอร์อุดนะครับเดี๋ยวต้องไปเจาะใหม่นะเผื่อเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ ด้านข้างนะครับนี่ อุดหมดนะครับซ้ายขวา นะครับอุดหมดไม่ให้เหลือ ตัวนี้ลอกสีด้วยน้ำยาลอกสีนะครับซื้อน้ำยาลอกสีมาลอก งานปะผุ นะครับนี้เวลาเก็บสายไฟนี่สายไฟมันจะออกมารูนี้นะครับออกข้างๆสายไฟสายไฟสายดึงฝากระโปรงนะครับเอาเท่าที่จำเป็นนะครับเวลาเขาไปไล่เปลี่ยนเครื่องใหม่ด้วยคันนี้ รู้สึกว่าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น 1.9 หรือเปล่า นะครับมาดูภายในฝั่งนี้ที่ปะเสร็จนะครับก็ลงคลิปไปเยอะแล้วล่ะ นะครับลงคลิปไปเยอะแล้วนี่ด้านในสีหนาแตกนะเนี่ย ต้องไล่เชื่อมไล่อะไรใหม่ ไล่เก็บงานเยอะ นะครับก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับนี่ตัวนี้ตีขึ้นใหม่ ปะผุเล็กๆน้อยๆ2ชั้น3ชั้นเลยนะครับเนี่ยผุตรงนี้ผุหมดเลย2ฝั่งฝั่งนู้นก็ผุหมด นะครับตีขึ้นมาใหม่แล้วนะครับตัวนี้ก็ใช้น้ำยาลอกออก นะครับ ด้านหลังก็มีอุดรูเล็กๆน้อยๆนะครับอุดรูเล็กๆน้อยๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมากแต่ผุเยอะนะครับบอกเลยว่าผุเยอะเนี่ยร่อง ขอบกระจกนะครับขอบกระจกซ้ายขวา ข้างบนลงล่างโอ้ เนี่ยปั่นสนิมไว้ดูนะครับลอกสีแล้วก็ปั่นสนิมไว้ดูรอยผุนะครับตอนนี้มัน อากาศมันชื้นฝนมันตกนะครับอากาศมันชื้นฝนมันตกก็ขึ้นสนิมเยอะหน่อย นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่างสีเขาก็จัดการปั่นเขาเองนะครับขอแค่เราขึ้นรูป body ให้มันเสร็จ นะครับขอให้แค่เราขึ้นรูป body ให้มันเสร็จนะครับ อันนี้ก็ มาถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆ FC นะครับได้ดูกันนะครับสำหรับงานแบบนี้ นะครับยังมีที่ไหนรับทำหรือไม่ผมว่าน่าจะมี นะครับน่าจะ มีรับทำอยู่นะครับแต่คนที่ทำน่ะมันไม่ค่อยมีนะขณะผมเองเนี่ยผม อายุ38ปีนะครับยังก็ต้องมาทำงานพวกนี้นะครับมันก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะเป็นงานฝีมือ นะครับอีกงานหนึ่งที่จะต้อง อะไรสร้างรายได้ให้เราเหมือนกันนะครับมีงานมีเงินไม่ยากจน นะครับนี่เดี๋ยวรอชม ตีโป่งเสร็จนะอันนี้คร่าวๆก่อนนะ อันนี้คร่าวๆใครคิดเห็นยังไงนะครับกับการตีโป่งแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสอบคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมว่า คนที่ตีโป่งเก่งๆน่าจะมีเทคนิคแล้วก็วิธีที่ดีกว่านี้แหละ นะครับ ก็ ผิดถูกยังไงก็อย่าว่ากันนะครับสำหรับงานปะผุนะครับผิดถูกยังไงก็อย่าว่ากันเพราะว่างานพวกนี้มันหาช่างนะครับทำยากแล้วนะครับ หาช่างทำยากแล้ว นะผมก็ ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไปวันละเล็กละน้อยนะครับ มันเร่งไม่ได้หรอกนะครับ มันเร่งไม่ได้งานพวกนี้ต้องค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆโอเค นะครับ คลิปก็ประมาณสัก10 นาที นะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือน คลิปวิดีโอดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะสำหรับงานปะผุงานเคาะพ่นสีต่างๆนะครับ ให้กำลังใจช่างศักดิ์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างศักดิ์ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ